เกม ตาส่วน
อย่าตะเร่เนีอะเตือนลาสโก
อ ยาตาเร อนา นากำลังเตือนลาสโกเปลีย
เดือนสิบ
กรองน้ำกี่เมื่อเดือนสิบโหย
เดือนสิบ น้องเตือนลาสโก
อ่า เตือนลาสโกตาส่วน นี่น้อมกาตาแจงกาตาเมืองตานี่ อ่า นี่ ลาสโกเปลีย อ่า ยกลงกีได้ยกตึงปาร์นี่อ่า ยกมวยนี่แน่ อ่า อ่า เอ๊ะเกิดก็หบก็นี่ลอยอ่า นี่แหละลาสโก เออ ก็นุ่มเตือนลาสโก
เดือนสิบเออเดือนสิบน้องเตือนลาสโก
อ่าเกมเดือนสิบ น้องเตือนลาสโกน้องเปลีย เกตเลจะรอดสโนห้อยตะเลจะกัดห้อยเกี่ยวกับน้องเปลียเนสโก อืมสโกก็น้องเปลียอัมปีรก็น้องเปลีย เอ่อลวดอัมปีรก็นำ เอ่อนาเราจะไปกองพวกอาเอียร์ ทอละไปเยอะนะเตเอียร์นาเราจะไปกองพวกอาเอียร์ทอละ อ่า ทลายตา อ่าทลายตาอามา เอ่อวิโล ตาคลิเนีย
มาเยลลู
ตาวิโลตาแคลิฟอร์เนีย จุลอยเท่าไฮ เท่าไฮเท่ากรอกะลอ แคลิเนียมาแคลิฟอร์เนีย อ่า แล้วโลก็มาอ่าโอเทโล ตา อานาแคลิฟอร์เนีย กาลจะรอดแคลิฟอร์เนียรอดอานาโอเทโลกาล อืม เอ่ทีนี้ปปันโตกอย่าท้าโตกายลองกีห้อยตาเตียงรูรูปจูร
เอล่ากันเนี่ยจะแร่
อืม
โอ้ย
ญาตินูดไม่จารในจูลงปืนสู้ก็เลย แซก แซกในตีกันนี่กาลห้อยก็รู้ แซกตีกันแน่เมื่อลากแน่ปาขับใจของเรา นี่ปะเอตึงนี่รากลากกระ นูดไม่จาร์กันนี่ก็เลยซักตีกันนี่อันตาก็กวบนายแต่ก็กวบนายซักไม่ก็กวบนายตั้งลอยช่วยเลย นูดไม่จาร์ในกูดลงกลวงห้อเลยรู้กัน
เออ เลขกันจะรัด
ชี้ชื่อกำยังเอาเรา
Oh, and it's just kind of hidden somewhere?
จุลอตไม่
Oh, wow, I might have to talk to him to ask.
เออโอ๊ยนูด โอ้ตะปัก
กีปากไปดอมกี่เกอ ญุดอันญุด
พอละอ๋อ ห้า